หรือว่านี่จะคือนัดตัดสินอนาคตของอาร์เนอร์สล็อตครับ เกมที่ต้องบอกว่ามีความสำคัญมาก ๆ ทั้งต่อสโมสร ต่อแฟนบอล และก็ต่ออนาคตของอาร์เนอร์สล็อตครับ ก่อนหน้านี้เพิ่งจะแพ้ PSV Eindhoven มาแบบคาบ้านแบบทุเรศทุรัง ก่อนหน้านั้นก็ว่าทุเรศทุรังกันมาหลายนัดแล้ว ก็ยังไม่หยุดที่จะทุเรศทุรังนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ต่อให้ตามข่าวบอกว่าอนาคตของอาร์เนอร์สล็อตอาจจะอยู่ที่นัด 2 นัดที่จะถึงนี้ หรือบางแหล่งข่าวบอกว่าอาจจะดูกันจนถึงปลายปี แต่ถ้านัดนี้เกิดแพ้ขึ้นมาอีก สมมุตินะครับสมมุติไว้ก่อนตั้งสมมุติฐานไว้ก่อน ถ้าแพ้ขึ้นมาอีกเนี่ย บอกตามตรงว่าโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลุ้นไปด้วยกันแล้วกัน ส่วนตัวเนี่ยยอมรับเลยครับ ไม่ได้อยากให้มีการปลดหรอกครับ แต่ถ้ามันถูลู่ถูกังกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีแต่แผลมากขึ้น เพราะฉะนั้นรอติดตามกันต่อไปครับ ผมว่านะตอนนี้เนี่ยมันน่าจะเห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้นแล้วล่ะกับผลการแข่งขันหรืออนาคตของสโมสรว่าจะเดิมเนินไปในทิศทางไหนนะครับ ซึ่งก็รอดูครับ หลังจากจบแมตช์นี้น่าจะมีอะไรที่ชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผลแบบไหนก็จะมีอะไรที่มันชัดเจนขึ้นแน่นอนนะครับเอาละครับไปขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกันสักหน่อยนึงก่อนก็แล้วกันนะครับ ก่อนจะไปว่ากันถึง 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้นะ เงินเทอร์โบครับ สินเชื่อจำนำเล่มทะเบียนรถสมัครง่ายอนุมัติไวได้เงินเร็ว เปิดทุกวันกว่า 1,000 สาขาทั่วประเทศนะครับ รถยนต์ก็รับอายุสูงสุด 25 ปี วงเงินสูงสุด 500,000 บาทนะครับ ใครสนใจก็ทักแชท Facebook หรือว่าแฟนเพจของเงินเทอร์โบไปได้เลยนะครับ สนใจสมัครก็สมัครได้ที่นี่ครับ 24 ชั่วโมง กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวครับ อัตราดอกเบี้ย 15-24% ต่อปี เงื่อนไขและการพิจารณาสินเชื่อเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับ Corkcicle ตัวจริงเรื่องแก้วเก็บอุณหภูมิจากอเมริกาครับ ผู้นำด้านแก้วเก็บอุณหภูมิที่ผสมผสานดีไซน์สวยทันสมัย และฟังก์ชันล้ำสมัยอย่างลงตัวนะครับ เก็บเย็นได้นานสูงสุด 25 ชั่วโมง เก็บร้อนได้นานสูงสุด 12 ชั่วโมงนะครับ BPA ฟรีปลอดภัยทุกการใช้งาน มีหลากหลายรุ่นให้เลือกเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์นะครับ สนใจก็แอดไลน์ไปสั่งซื้อหรือว่าสอบถามดีลสุดพิเศษได้เลยนะครับ ตึงคอตึงบ่าตึงไหล่ขอแนะนำขบวนทัพทาดีครับ มีหลายสีหลายกลิ่นให้เลือกจับจองพกพาง่าย คลายปวดได้ทั้งวัน และลีโอผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการลีโอเชียร์ด้วยกันมันกว่าครับลีโอรวมกันมันกว่าครับ ขอบคุณด้วยนะฮะอ่ะก็ไปดูความพร้อมบทสัมภาษณ์ก็น่าจะ ได้เห็นกันไปในเนื้อข่าวในหลาย ๆ ที่ในหลาย ๆ เพจกันไปแล้วล่ะก็คงไม่ต้องมานั่งบรรยาย บทสัมภาษณ์ของอาร์เน่อ สล็อตอะไรกันเยอะแยะและรวมไปถึง บทสัมภาษณ์ต่าง ๆ นานาของบรรดาผู้เล่นที่ก็เข้าใจแหละในสถานการณ์แบบนี้ก็พยายามที่จะออกมากระตุ้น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  แต่อย่างที่บอกครับ ตอนเนี้ยผมว่าแฟนบอลไม่ได้ต้องการคำพูดอะไรที่มันหอมหวานแล้วแหละผมว่าแฟนบอลต้องการฟอร์มการเล่นในสนามลงไปแล้วแสดงออกให้เห็นหน่อยครับว่าสู้จริง ๆ อย่างที่ให้สัมภาษณ์ในทุกๆ ครั้งทั้งก่อนเกมและหลังเกม เพราะว่า ก็ต้องยอมรับว่าหลายหลายต่อหลายนัดที่แฟนบอลเห็นว่ามันไม่เห็นเป็นอย่างที่ให้สัมภาษณ์ที่สวยหรูอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นลงไปในสนามครับ แล้วทำผลงานให้มันสมกับ ที่เป็นนักเตะลิเวอร์พูลให้มันสมกับนี่คือแชมป์เก่าให้มันสมกับที่เสริมทีมมา400 กว่าล้านหน่อย เพราะฉะนั้นลงไปแล้วทำให้มันเต็มที่ ผมเชื่อว่าแฟนบอลสัมผัสได้เข้าใจได้ต่อให้ผลการแข่งขันมันจะไม่เป็นใจก็ตาม เพียงแต่ว่าที่อารมณ์แฟนบอลณตอนนี้มันขุ่นข้องหมองมัวไปหมดเนี่ยเพราะว่า คุณภาพกับผลการแข่งขัน หรือคุณภาพตัวผู้เล่นกับฟอร์มการเล่นมันสวนทางกันครับ นี่คือทีมที่ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยครับ แต่ว่าพอไปอยู่ในสนามทำไมมันถึงขี้เหร่ได้ขนาดนั้น ก็ต้องไปส่องกระจกนะครับ อย่างที่หลาย ๆ คนเคยพูดนักเตะหลาย ๆ คนเคยพูดว่าพวกเราต้องส่องกระจก แล้วก็ดูตัวเองได้แล้ว สมควรต้องส่องครับแล้วต้องดูได้แล้วว่า ทำไมทีมที่ดีคุณภาพดีขนาดนี้ถึงผลงาน แย่ขนาดนี้นะครับ ก็ลงไปแล้วแสดงให้แฟนบอลเห็นหน่อยครับว่าสู้แล้ว สู้จริง ๆ ไม่ใช่อยู่ดีก็ช็อตไปดื้อๆอยู่ดีก็ตื้อไปดื้อๆอย่างเงี้ยก็ คงจะไปกันต่อไม่ไหวนะแบบนั้นนะครับ ส่วน 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ก็ต้องบอกว่าเดา ยากไหมก็อาจจะไม่ได้ยากมาก เพราะว่าตัวมันก็มีประมาณนี้ ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์ตามข่าวบอกว่าฟิตพอที่จะกลับมาเป็นตัวจริงแล้วนะครับ คู่เซนเตอร์น่าสนใจตรงที่โคนาเต้จะยังได้ลงสนามเป็นตัวจริงอยู่ไหม เพราะถ้าไม่ได้ลงเราจะเป็นใคร เพราะว่าคู่เซนเตอร์ตอนนี้มันแทบไม่เหลือใคร มีอีกคนนึงคือโจโกเมสที่อาร์เนอ สล็อตก็เหมือนเปรยๆว่าสภาพร่างกายมันยังไม่ได้ฟิตเต็มร้อย ก็น่าสนใจว่าจะส่งลงตำแหน่งเซนเตอร์ หรือว่าจะไปโยกไปเล่นแบ็คขวา แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นอาดูโรบสันแน่ๆ เพราะว่ามิลอสเคอร์เคสลงไปแล้วกลางสัปดาห์ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของการ rotation แล้วระหว่าง 2 คนนี้ เพราะฉะนั้นแบ็กซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันเวอร์จิลฟานไดลงแน่ๆ ต่อให้เจ้าตัวจะฟอร์มตกขนาดไหนก็ยังไงก็คงจะต้องลงเพราะมันไม่มีตัวแทนแล้วนะครับ ส่วนตัวเอาตามที่ผมคิดก็แล้วกันนะ ส่วนตัวผมคิดว่าจะยังคงเป็น โคนาเต้เหมือนเดิมครับคู่เซนเตอร์ของฟานไดเพราะมันไม่มีใครแล้ว แบ็คขวาน่าจะเป็นโจโกเมสนะครับที่ต่อให้ฟิตไม่เต็มร้อยก็ต้องลงสนามแล้วล่ะนะครับสำหรับโจโกเมสแดนกลางก็คงเป็นชุดเดิมครับแม็กอลิสเตอร์ กาเฟนแบกแล้วก็โดมินิกโซบอสไซ แดนหน้าน่าสนใจตรงที่จะขยับเอาอเล็กซานเดอร์อีซักลงมาเป็นตัวจริงอีกไหมฟอเรนเวียตก็มีข่าวว่าพร้อมจะลงสนามแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทางซ้ายจะเป็นหน้าที่ของฟอเรนเวียสครับ หน้าเป้าจะยังคงเป็นฮูโกเอกิเตเก้ส่วนทางฝั่งขวาก็จะยังคงเป็นโมซาร่าแล้วอเล็กซานเดอร์อีซักจะออกสตาร์ทบนมานั่งสำรอง 11 ตัวผู้เล่นตามคาด ของผมเองคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ส่วนผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนบอกตรงๆไม่กล้าคิดไม่กล้าอะไรแล้วเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็พูดไปทุกครั้งว่ามันเหมือน มันคงไม่แย่ไปกว่านี้มันคงไม่แย่ไปกว่านี้แต่กลายเป็นว่าประโยคนี้ก็กลับมาทิ่มแทงความรู้สึกตัวเองได้ทุกนัดเหมือนกันเพราะมันแย่ไปกว่าเดิมทุกนัดเพราะฉะนั้นเกมนี้ ไม่คาดหวังอะไรแล้ว แต่เชียร์เหมือนเดิมก็หวังว่าจะกลับมาได้ก็แล้วกันจะด้วยวิธีการไหนก็ตามแต่ไม่รู้แหละแต่ณตอนนี้ทีมต้องการ3แต้มโดยด่วนทั้งในแง่ของกำลังใจในแง่ของความรู้สึกแฟนบอลและในแง่ของ อาร์เนอร์สล็อตเองนะครับเอาติดตามไปพร้อมๆกันกันแล้วกันนะพรุ่งนี้ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ กับเก็บตกหลังเกมนะครับส่วนคิดเห็นยังไงกับ11ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้คิดว่าผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อาร์เนอร์สล็อตจะยังมี พื้นที่ว่างในการคุมทีมต่อไปหรือไม่ส่งมาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่กับหลังเกมครับ